เจาะข่าวร้อน ล้วงข่าวลึก
ค่ะกลับเข้ามาในช่วงที่2นะคะของรายการเจาะข่าวร้อนล้วงข่าวลึกค่ะและช่วงนี้นะคะเรามาตามกันกับนะคะสัญญาณของการถอนร่างพรบปรองดองแห่งชาตินะคะซึ่งได้มีการเปิดเผยออกมาจากทางนายสมศักดิ์เกียรติสุรนนท์ประธานสภาผู้แทนราษฎรนะคะที่ระบุว่าก่อนที่จะมีการพิจารณาร่างพรบปรองดองนั้นนะคะควรจะได้มีการจัดเสวนาระดมความคิดนะคะในการสร้างความปรองดองกันก่อนเป็นลำดับแรกซึ่งก็แน่นอนค่ะเมื่อมีการเปิดประเด็นกันออกมาเช่นนี้นะคะก็ย่อมมีปฏิกิริยาตามติดกันมาจากฝ่ายที่ไม่เห็นด้วยค่ะไม่ว่าจะเป็นสสของพรรคเพื่อไทยบางกลุ่มนะคะที่ยังคงต้องการให้มีร่างพรบปรองดองนะคะได้ดำเนินการพิจารณากันต่อไปรวมไปถึงฝากฝั่งนะคะของคนเสื้อแดงอย่างนายณัฐวุฒิใสยเกื้อรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์และรวมไปถึงแกนนำแนวร่วมประชาธิปไตยต่อต้านเผด็จการแห่งชาตินะคะซึ่งล่าสุดนั้นนะคะแกนนำคนเสื้อแดงเองออกมายืนยันแล้วค่ะว่าจะยังไม่ถอนร่างพรบปรองดองฉบับคนเสื้อแดงออกจากที่ประชุมสภาผู้แทนราษฎรอย่างแน่นอนก็ยิ่งทำให้เห็นถึงความไม่เป็นเอกภาพที่เกิดขึ้นนะคะภายในพรรคเพื่อไทยในขณะนี้ค่ะ และทางด้านของนายกรัฐมนตรีนะคะนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรนั้นนะคะก็ระบุในเรื่องเดียวกันนี้นะคะว่าเป็นอำนาจของสภาผู้แทนราษฎรในการที่จะพิจารณาแหละค่ะว่าจะหาทางออกร่วมกันอย่างไรเนื่องจากทุกอย่างได้ผ่านขั้นตอนของที่ประชุมคณะรัฐมนตรีไปแล้วซึ่งก็คงจะต้องให้ทางสภานั้นเป็นผู้พิจารณาดำเนินการต่อไป
พรบปรองดองพรบปรองดองอันนี้ก็เป็นเรื่องของอำนาจของสภานะคะเพราะว่าก็ได้ผ่านขั้นตอนของคณะรัฐมนตรีไปแล้วนะคะก็คงต้องให้ทางสภาจะเป็นผู้พิจารณานะคะค่ะ
ในฐานะพรรคเพื่อไทยเป็นแกนนำเองจำเป็นจะต้องมาหารือกันในพรรคไหมคะว่ามติของพรรคจะคงสนับสนุนพรบปรองดองให้เข้าสภาต่อไปหรือเปล่า
ค่ะ วันนี้ก็อย่างที่เรียนว่าอยู่ในส่วนของสภาไปแล้วนะคะก็คงต้องไปถกแถลงกันในส่วนของสภามากกว่าค่ะ
ท่านนายกมองไหมคะว่าถ้าเกิดว่ามีการถอนออกไปมันจะช่วยลดความแตกแยกของสังคมได้ไหมคะ
เห็นมีการเสนอว่า
โอ้อันนี้ มาตอบตอนนี้ตอบแทนไม่ใช่ค่ะ
ส่วนตัวท่านนายกมองยังไงอะคะ
นะคะ อะไรนะคะ
ส่วนตัวท่านนายกอะค่ะ
ใช่คือส่วนตัวเนี่ยมองว่าต้องคุยกันค่ะคือถ้าเราจะบอกว่าวิธีไหนวิธีไหนจะถูกก็อยู่ที่บอกว่าถ้าเรายังหาคำตอบไม่ได้ก็ต้องให้สภาทำงานในการที่จะคุยกันแล้วก็ที่สำคัญต้องมีการพูดคุยกันแล้วก็หารือว่าจะมีทางออกหรือมีแนวทางอย่างไรถ้าไม่พูดกันเลยมันก็ไม่แน่นอนค่ะปัญหาต่างๆก็ไม่ได้แก้ไปนะคะ
แต่ตอนนี้สภาโดนขัดขวางจะเดินหน้ายังไงคะ
ค่ะ
ดีครับ
ในขณะที่นายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะนะคะผู้นำฝ่ายค้านและหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์ก็ออกมากล่าวสนับสนุนให้นายสมศักดิ์เกษสุรนนท์ประธานสภาผู้แทนราษฎรนั้นได้พูดคุยกับผู้เสนอร่างพรบปรองดองเพื่อขอให้มีการถอนร่างออกไปจากการพิจารณาของสภาและนอกจากนี้นะคะนายอภิสิทธิ์ยังกล่าวขอบคุณค่ะกับ นายสมศักดิ์ เกียรติสุรนนท์ที่มองเห็นว่าการผลักดันร่างพรบปรองดองต่อไปนั้นจะทำให้เกิดความขัดแย้งซึ่งการใช้เวลาในการทบทวนเพื่อให้เกิดการพูดคุยในสังคมนั้นถือว่าเป็นแนวทางที่สอดคล้องกันกับที่องค์กรต่างๆทำในเรื่องของการปรองดองและมีการดำเนินการเสนอไว้ข้างต้นนี้
เลยเป็นปัญหาว่าขณะนี้ครับผมสนับสนุนท่านประธานนะครับ แล้วก็ขอบคุณที่ท่านได้ มองเห็นว่าการผลักดันเรื่องนี้ต่อไปเนี่ยน่าจะทำให้เกิดปัญหาความขัดแย้งได้นะครับการที่จะใช้เวลาไปทบทวน แล้วก็หาทางในการที่จะให้เกิดการพูดคุยกันในสังคมเป็นแนวทางซึ่งมันสอดคล้อง กับที่องค์กรต่างๆที่ทำงานเรื่องการปรองดองเสนอมาโดยตลอด
คุณสมศักดิ์คิดเรื่องนี้ช้าเกินไปไหมคะ ถ้าเกิดว่า
ผมคิดว่า
คิดว่าเรื่องนี้มันปลดชนวนได้เนี่ยมันควรที่จะไม่เริ่มต้นตั้งแต่แรกในการบรรจุหรือเปล่า
ผมคิดว่าเมื่อตอนปลายสมัยประชุมตอนที่ขยายเนี่ยท่านก็เป็นคนแสดงจุดยืนชัดนะครับว่าจะไม่ให้มีการพิจารณา
แต่ในการพิจารณา
ซึ่งผมก็ขอบคุณแต่ว่าก่อนหน้านั้นเนี่ยมันเหตุมันเกิดไปแล้ว แล้วก็เลยเป็นปัญหาว่าขณะนี้เนี่ย ไม่ได้อยู่ในอำนาจของท่าน ในการที่จะหยุดเรื่องนี้ได้นะครับเพราะว่า ท่านจะต้องหนึ่งเนี่ยต้องไปขอผู้ที่เขาเสนอยติว่าจะถอนได้ไหม นะครับสองเนี่ย แม้ผู้เสนอยติ เสนอกฎหมายอยากจะถอนเนี่ย ก็ถอนไม่ได้นะครับต้องได้รับอนุญาตจากสภาอีกเพราะฉะนั้นก็แปลว่าท่านประธานก็ต้องไปพยายามพูดให้เสียงข้างมากยอมรับการถอนนะครับท่านก็มีเวลาประมาณ1 เดือนนี่แหละครับ ก็อยากให้ท่านไปดำเนินการพูดคุยกับทางเสียงข้างมากให้มันเป็นข้อยุติซะ
มันง่ายไปไหมคะเหมือนกับว่ามาพลิกบทให้ตัวเองดูดีทั้งที่ตัวเองเนี่ยคือส่วนหนึ่งในการสร้างความขัดแย้งจนบานปลายมาจนถึงวันนี้
เอาละครับคือ ปัญหาเกิดแล้วนะครับวันนี้ใครจะช่วยไปแก้ไขไปในทิศทางที่ถูกต้องเนี่ยผมก็สนับสนุน
ถ้าเขาทำเนี่ยโดยที่คุณทักษิณยังไม่อยู่คิดว่าเขาจะทำได้เหรอคะแล้วคิดว่าเขาจะกล้าที่จะเดินหน้าตรงนี้หรือเปล่า
ก็ อันนั้นก็จะพิสูจน์ด้วยผลที่ออกมานะครับแต่ว่าถามว่าถ้าวันนี้ท่านประธานมีแนวคิดอย่างนี้ผมสนับสนุนท่านแล้วก็อยากให้ท่านเดินหน้าต่อครับ
ในขณะที่นายชุมพลศิลปอาชานะคะรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาในฐานะหัวหน้านะคะพรรคชาติไทยพัฒนาก็ได้พูดถึงกรณีเดียวกันนี้ค่ะที่นายสมศักดิ์ เกียรติสุรนนท์ประธานสภาผู้แทนราษฎรนั้นได้แสดงความต้องการให้พลเอกสนธิบุญยรัตน์กลินหัวหน้าพรรคมาตุภูมิได้ถอนร่างพรบที่ว่าด้วยความปรองดองแห่งชาติออกไปจากวาระการประชุมสภาว่าเป็นการแสดงความคิดความเห็นที่นายสมศักดิ์นั้นไม่มีสิทธิ์ที่จะดำเนินการถอนร่างดังกล่าวออกไป ก็ถือว่านะคะเป็นแค่เพียงคำแนะนำเท่านั้นเพราะสิทธิ์ในการถอนร่างพรบดังกล่าวนั้นต้องขึ้นอยู่กับเจ้าของญัตติค่ะ
ไม่พรบอันนี้ก็คงจะ ใช้เวลานิดหน่อย นะเปิดสภาเข้าก็คงอาจจะยังไม่ได้พูดถึงก็ได้เป็นไปได้
หมายถึงควรจะไปทำไอ้เวทีประชาพิจารณ์หารือกันแบบที่สถาบันพระปกเกล้าแนะนำมาหรือเปล่าฮะอย่างนั้นหรือเปล่า
ก็เป็นข้อที่ดีอันหนึ่งนะข้อที่ดีแนะนำที่ดีอันหนึ่ง
อาจารย์จะมีการพูดคุยกับทางพลเอกสนธิไหมคะในฐานะที่เป็นพรรคร่วมรัฐบาลตรงนี้ว่าให้ถอนออกไปก่อนตามคำแนะนำ
ประเด็นมันไม่ถึงขนาดนั้นหรอกที่ต้องไปนั่งพูดคุยกันไปจีจารักษาต่างคนต่างก็ทราบสถานการณ์ดีก็คิดว่าต่างคนสามารถใช้ดุลยพินิจตัดสินใจตัวเองได้ อย่างพรรคชาติไทยพัฒนาของเรานั้นไม่ ก็ถ้าบรรยากาศมันยังไม่เหมาะสมหรืออะไรก็เราก็หาความคิดเห็นที่หลากหลายไปพลางก่อน
หลายคนออกมาบอกว่าช่วงการเปิดสภา1 สิงหาตรงนี้อาจจะ
และขณะเดียวกันนะคะทางด้านของประธานคณะกรรมการประสานงานพรรคร่วมรัฐบาลค่ะก็เตรียมที่จะหารือกรณีที่จะถอนร่างพรบปรองดองหรือไม่นะคะโดยจะหารือกันในสัปดาห์หน้าเนื่องจากว่าจะต้องมีการหารือกันก่อนค่ะ โดยทางด้านของนายอุดมเดชรัตนเสถียรประธานคณะกรรมการประสานงานพรรคร่วมรัฐบาลหรือวิปรัฐบาลนั้นนะคะกล่าวว่าในการเลื่อนพิจารณาร่างพรบปรองดองทำได้หลายวิธีเช่นการนำกฎหมายฉบับอื่นขึ้นมาหารือก่อนอย่างไรก็ตามในร่างพรบปรองดองไม่เกี่ยวกับรัฐบาลก็เป็นเรื่องของสสที่จะต้องไปคุยกันเองทางวิปรัฐบาลนั้นก็ยังไม่ได้มีการหารือกันในเรื่องนี้ซึ่งสัปดาห์หน้าจะมีการประชุมวิปรัฐบาลก็จะมีการนำเรื่องดังกล่าวเข้าหารือทั้งนี้กรณีที่จะพิจารณาว่าจะถอนหรือไม่ถอนร่างพรบออกจากที่ประชุมก็ต้องขึ้นอยู่กับเจ้าของร่างทั้ง4ร่าง ส่วนปัจจัยที่จะนำมาพิจารณาในการถอนหรือไม่ถอนนั้นก็มีหลายเรื่อง อาทิจะต้องฟังความเห็นจากประชาชนในการลงพื้นที่ดูสถานการณ์ที่เกิดขึ้นในปัจจุบันด้วยว่าจะเป็นอย่างไรเป็นต้นค่ะ
ค่ะท่านผู้ชมคะสรุปแล้วเนี่ยนะคะก็คงจะต้องรอติดตามกันในสัปดาห์หน้าค่ะหลังจากการประชุมนะคะของบรรดาพรรคร่วมรัฐบาลแล้วค่ะว่าผลนั้นจะออกมาอย่างไรนะคะเกี่ยวกับร่างพรบปรองดองจะมีการถอนหรือไม่ถอนร่างนะคะออกไปจากที่ประชุมสภาผู้แทนราษฎร และอีกหนึ่งปัญหาค่ะที่อาจจะทำให้เกิดนะคะแรงกระเพื่อมเกิดขึ้นมาทางด้านการเมืองนะคะนั่นก็คือเรื่องของการแก้ไขรัฐธรรมนูญค่ะซึ่งในขณะนี้นะคะ ในร่างแก้ไขรัฐธรรมนูญนั้นก็ยังคงนะคะค้างอยู่ในวาระที่ 3 ของการประชุมสภาผู้แทนราษฎรซึ่งทางด้านของนายสมชายแสวงการนะคะก็กล่าวในงานเสวนาสิทธิพิทักษ์รัฐธรรมนูญนะคะโดยยืนยันค่ะว่าการแก้ไขรัฐธรรมนูญนะคะที่มีการมองว่าเป็นการล้มล้างประชาธิปไตยนั้นทางพลเอกสมเจตบุญถนอมเนี่ยนะคะก็ออกมาแสดงความเป็นห่วงกับประเทศนะคะที่กำลังเกิดปัญหาในประเด็นนี้กันออกมาค่ะโดยชี้ว่านะคะการแก้รัฐธรรมนูญนั้นก็เหมือนกับการทำปฏิวัติโดยอยากให้รัฐบาลนั้นได้ดำเนินการในการแก้ไขปัญหาปากท้องแทนการแก้ไขรัฐธรรมนูญมากกว่าค่ะ นายสมชายแสวงการนะคะประธานกรรมาธิการสิทธิมนุษยชนสิทธิเสรีภาพและการคุ้มครองผู้บริโภควุฒิสภาได้กล่าวในงานเสวนาสิทธิพิทักษ์รัฐธรรมนูญของประชาชนในระบอบประชาธิปไตยว่าจากการที่รัฐบาลเสนอแก้ไขรัฐธรรมนูญในมาตรา 291 เป็นการแก้ไขมาตราเดียวเท่านั้นแล้วให้มีสสรชุดใหม่ถือว่าเป็นการล้มล้างรัฐธรรมนูญทั้งฉบับซึ่งหลายฝ่ายเองก็มีความวิตกกังวลในหมวดพระมหากษัตริย์กระบวนการตรวจสอบองค์กรอิสระว่าจะถูกเปลี่ยนแปลงไปหรือไม่เมื่อผ่านวาระ1และวาระ2ไปแล้วก็ยังมีอีกหลายประเด็นที่เป็นข้อสงสัยจะมีบุคคลได้ไปยื่นต่ออัยการสูงสุดและก็ศาลรัฐธรรมนูญโดยใช้สิทธิพิทักษ์รัฐธรรมนูญตามมาตรา 68 เมื่อศาลรัฐธรรมนูญรับคำร้องก็ทำให้หลายฝ่ายนั้นได้ออกมาวิพากษ์วิจารณ์ในประเด็นนี้ ซึ่งในวันนี้จึงมีการจัดตั้งเวทีเสวนากันขึ้นมาเพื่อที่จะแลกเปลี่ยนความคิดความเห็นซึ่งทางด้านของพลเอกสมเจตบุญถนอมนะคะสวสรรหาค่ะก็รู้สึกเป็นห่วงกับประเทศนะคะที่รัฐบาลนั้นจะมีการดำเนินการในการแก้ไขแล้วก็จัดทำร่างรัฐธรรมนูญฉบับใหม่โดยพลเอกสมเจตมองเขาว่าเรื่องนี้ไม่ได้แตกต่างอะไรไปกับการทำปฏิวัติรัฐประหาร จึงได้มีการยื่นเรื่องนะคะต่ออัยการสูงสุดเพื่อให้ตรวจสอบและก็ยื่นคำร้องไปยังศาลรัฐธรรมนูญเพื่อให้ทำการวินิจฉัยโดยขอฝากไปยังรัฐบาลว่าให้เดินหน้าในการแก้ไขปัญหาปากท้องของประชาชนดีกว่าเดินหน้าในการแก้ไขรัฐธรรมนูญในขณะที่นะคะอาจารย์คมสันโพคงอาจารย์ประจำสาขาวิชานิติศาสตร์มหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราชนั้นก็มองว่าปัญหาของเมืองไทยในขณะนี้คือระบบการเมืองที่สร้างระบบเผด็จการรัฐสภาและใช้ทุนนิยมผูกขาดเพื่อได้มาซึ่งอำนาจค่ะ
ค่ะดังนั้นคุณผู้ชมคะในสัปดาห์หน้าค่ะศาลก็จะมีการนัดไต่สวนกรณีการแก้ไขรัฐธรรมนูญนะคะก็อาจจะมีการนำในเรื่องของการพิจารณาเรื่องของการล้มล้างการปกครองในระบอบประชาธิปไตยนะคะนำมาพิจารณากันในวันที่ 5-6 กรกฎาคมนี้ค่ะทั้งพยานฝ่ายผู้ร้องและก็ผู้ถูกร้องนั่นเองนะคะโดยในมือดิฉันค่ะมีรายชื่อนะคะเปิดเผยรายชื่อ 20 พยานทั้งผู้ร้องและก็ผู้ถูกร้องนะคะในเรื่องของการแก้ไขรัฐธรรมนูญค่ะโดยทางด้านของฝ่ายผู้ร้องเองที่ได้ยื่นรายชื่อเป็นพยานบุคคลทั้งหมดนะคะ16 ปากด้วยกันซึ่งก็ประกอบไปดังนี้ค่ะ1นะคะนายวิรัต กัลยาสิริค่ะสสสงขลาพรรคประชาธิปัตย์2นายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะนะคะหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์3นายถาวรเสนเนียมสสสงขลาพรรคประชาธิปัตย์ค่ะ4นายสุรชัยเลี้ยงบุญเลิศชัยนะคะสวสรรหาค่ะ5นายวัชราหงส์ประพัฒน์นะคะอดีตสสรปี50ค่ะ6นายปริญญาสิริสารการนะคะกรรมการสิทธิมนุษยชนแห่งชาติค่ะแล้วก็รวมไปถึงนายไพบูลย์วราหไพบูลย์ค่ะกรรมการสิทธิมนุษยชนนะคะ แล้วก็ ปากที่9พยานปากที่9ที่8ค่ะคืออาจารย์เจิมศักดิ์ปิ่นทองนะคะอดีตสว แล้วก็ 9 ค่ะพลเอกสมเจตบุญถนอมสวสรรหา 10 นายสมชายแสวงการค่ะสวสรรหารวมไปถึง 11 นะคะนางพองพันธ์พรพันธ์ค่ะบุญยรัตน์พันธ์นะคะสวสรรหา 12 นายเดชอุดมไกรฤทธิ์ค่ะ ก็เป็นสวสรรหานะคะ 13 ค่ะนายคมสันโพคงอดีตสสรปี 50 14 นะคะนางกาญจนารัตน์หลีวิโรจน์ค่ะที่ปรึกษาสำนักงานศาลปกครองและผู้ร้องนะคะที่เป็นพยานบุคคลที่ 15 ก็คือนายสมคิดเลิศไพฑูรย์อธิการบดีมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์และคนสุดท้ายนะคะนายอนันต์ปัญญารชุนอดีตนายกรัฐมนตรีค่ะ
ค่ะ ในขณะที่นะคะฝ่ายผู้ถูกร้องนั้นนะคะก็ได้มีการยื่นนะคะรายชื่อของพยานบุคคลทั้งหมด4ปากด้วยกันค่ะประกอบไปด้วยนะคะ1นายยงยุทธวิชัยดิษฐรองนายกรัฐมนตรีและหัวหน้าพรรคเพื่อไทยนะคะ2นายจรุพงษ์เรืองสุวรรณรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมและเลขาธิการพรรคเพื่อไทย3นายโภคินพลกุลสมาชิกพรรคเพื่อไทยและอดีตนะคะประธานรัฐสภาและ4ค่ะนายพิทูลผู้มีรันเลขาธิการสภาผู้แทนราษฎรนะคะโดยพยานทั้งหมดนี้นะคะที่เป็นพยานบุคคลนั้นก็จะต้องมีการทำบันทึกนะคะถ้อยคำยืนยันข้อเท็จจริงเป็นลายลักษณ์อักษรนะคะยื่นต่อศาลรัฐธรรมนูญค่ะพร้อมทั้งนะคะทำสำเนาให้อีกฝ่ายหนึ่งรับทราบพยานซึ่งกันและกันภายในวันที่2กรกฎาคมนะคะและอย่างไรก็ตามค่ะก็มีการคาดหมายเอาไว้ว่านะคะในวันที่4กรกฎาคมนั้นคณะตุลาการศาลรัฐธรรมนูญจะมีการประชุมเพื่อหารือและพิจารณากันละค่ะว่าจะอนุญาตนะคะให้พยานบุคคลแต่ละฝ่ายนั้นเข้าชี้แจงด้วยวาจาต่อหน้าองค์คณะตุลาการได้ฝ่ายละกี่คนนะคะเพื่อที่ศาลจะได้พิจารณานะคะว่าให้พยานปากไหนนะคะเข้าชี้แจงด้วยวาจาต่อหน้าองค์คณะตุลาการนะคะในวันที่5แล้วก็วันที่6นะคะและเมื่อมีการไต่สวนในวันที่5และ6กรกฎาคมนั้นศาลนะคะจะยังไม่ได้กำหนดนัดวันฟังคำวินิจฉัยนะคะเนื่องจากว่าต้องประมวลคำให้การทั้งสองฝ่ายก่อนแล้วค่ะว่าข้อเท็จจริงนะคะที่ได้จากการไต่สวนนั้นได้ข้อสรุปเพียงพอแล้วหรือไม่ค่ะ
เจาะข่าวร้อน ล้วงข่าวลึก